คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับองค์กรเครือข่ายทางวิชาการจัดประชุม Plenary Session เรื่องการประชุมศึกษากฎหมายเพื่อความเสมอภาคและความคิดสร้างสรรค์ 2022 เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ ห้องประชุมประชาสโมสร โรงแรมอวนีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประธานในพิธีเปิดการประชุม และปาฐกถานำเรื่องฉากทัศน์มหาวิทยาลัยขอนแก่น สู่การปฏิรูปการศึกษา รองศาสตราจารย์ ดร.ไมตรี อินประสิทธิ์ รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น บรรยายพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนหลักสูตรภายใต้แนวคิดแซนด์บ็อกซ์การศึกษาระดับอุดมศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ กิติบดีใยภูลคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น บรรยายพิเศษเรื่องทิศทางจัดการศึกษานิติศาสตร์ หรือ Law KKU Vision 2030 ต่อจากนั้นเป็นพิธีจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์กับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เป็นความร่วมมือ
ในการประชุมสัมมนามีบรรยายพิเศษและกิจกรรมอื่นๆอีกทั้งวัน
วันนี้ก็ผมได้รับเชิญจากทางท่านคณบดีคณะนิติศาสตร์นะครับ ซึ่งเขาจะจัดสัมมนาเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาเพื่อความ เท่าเทียม แล้วก็เพื่อความยั่งยืนของสังคมนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ผมก็เลยถือโอกาสนะได้มาบรรยายเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันนะครับ คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนการจัดการศึกษา ที่เกี่ยวที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า education transform นะครับ ซึ่งก็ จะว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนกระบวนทัศน์การศึกษา เรื่องการจัดศึกษาเพื่อ ตลอดชีวิต เรื่องของการจัดการศึกษาในหลักสูตรใหม่ๆ ที่เป็นความต้องการของสังคม ซึ่งก็จะสอดคล้องกับที่ท่าน คณบดีได้จัดสัมมนาในวันนี้นะครับ เพราะว่าท่าน ได้ มีเนื้อหาทั้งเรื่องการสร้างเครือข่ายเรื่องรูปแบบการศึกษา ซึ่งมันจะสอดรับกับกระบวนทัศน์ใหม่พอดีครับ
ในส่วนของผมในฐานะที่เป็นรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาท่านคณบดี ก็ได้ พูดถึงแนวคิดในการทำหลักสูตร แบบใหม่ที่จะไปสอดคล้องกับการขับเคลื่อนเรื่องกระบวนทัศน์ใหม่ทางการศึกษาของมหาลัยขอนแก่น โดยท่านพยายามแสวงหาความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเพื่อมาช่วยกันขับเคลื่อนในการทำหลักสูตรครับก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ การทำงานในยุคนี้ซึ่งต้องหาเครือข่ายเพราะฉะนั้นนิติศาสตร์ของท่านก็จะ มาจัดการ ในลักษณะที่แตกต่างไปจากเดิม อยากจะดูว่า learning outcome หรือผลลัพธ์สุดท้ายที่อยากเห็นนั้น หลักสูตรมันจะขับเคลื่อนไปไง ซึ่งคิดว่าท่านคณบดีก็จะมีแนวทางของท่านอยู่ครับ
ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ ขอขอบคุณท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดี แล้วก็ทางผู้บริหารเครือข่ายความร่วมมือที่มาให้ความอนุเคราะห์ในการจัดการศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน